พี่สั่งข้าวไหมครับ
เออ นิดเดียวแม่งก็ไม่ไปให้กู
กูเป็นอะไรวะซอยข้างๆก็ไปส่งไม่ได้หรอ
เวรแม่ง
อ้าวโหพี่ถ้าผมไปส่งลูกค้าอย่างพี่อะผมไปส่งเป็น10คนเงี้ยผมเสียขาดทุนไปเท่าไหร่
มันอะไรนักหนา
ไม่ไอ้เหี้ยแค่
ซอยข้างๆอะนะหมู่บ้านข้างๆอะนะมึงจะเสียทักเท่าไหร่เชียววะ
พี่ผมออกไปนี่ว่าไปถึงบ้านพี่ก็เป็นกิโลแล้วพี่กิโลหนึ่ง
มันหน้าที่มึงหรือ
มันไม่ถึงกิโล
มันเสียไปเท่าไหร่หรือเปล่า
เปล่า
ไอ้เหี้ยกูก็สั่งข้าวกู
หน้าที่ผมคือส่งข้าวถูกไหม
อ่ะแล้วกูบอกไปว่าเอ้ยไปนิดนึงแค่นิดเดียว
เออ
มันนิดเดียวสำหรับพี่แต่มันไม่ได้นิดเดียวสำหรับไรเดอร์อย่างผมพี่
ก็เพราะมึงคิดงี้ไงมึงเลยได้ทำงานอยู่แค่นี้ไงมึงเลยจมอยู่แค่นี้ไง
เคย พี่ไม่ได้พี่ก็พี่ไม่เคยทำ ดูถูกอะไรคนอย่างผมอ่ะ
น้ำใจมึงไม่มีไง
กูไม่ได้ดูถูกกูพูดจริงๆมึงถ้ามึงมีน้ำใจนะลูกค้ามึงก็เยอะกว่านี้
หมุดผิดไหม อ่ะพี่ อันนี้พี่ปักหมุดเองไหม
เออกูปักหมุดแต่กูบอก
พวกกูปักกันเองนี่แหละ
อ่ะ
แล้วกูบอกไหมว่ากูปักหมุดผิด
แต่แค่มันผิดซอยข้างๆไง
ไปส่งนิดนึง
พี่บอกผมว่าผมผิดแต่ผมบอกว่าผมไม่สะดวกเพราะเดี๋ยวผมต้องมีไป อีกเคสหนึ่ง ไปอีกออโต้
ก็ร้อนหิวก็หิวต้องมาเจอไรเดอร์อย่างมึงเนี่ยนะ
ผมนั่งรอพี่เป็นชั่วโมงเนี่ย
แล้วกูต้องตากแดดมาเอาเนี่ยนะร้อนๆอย่างเงี้ยนะ
แล้วผมนั่งรอพี่ก็ตาก มัน
มันก็เรื่องของมึงมันเป็นหน้าที่มึงกูสั่งข้าวกับมึง
อ่ะแล้วมันใช่หน้าที่ผมที่ต้องมานั่งรอไหมอ่ะ
อ่ะแล้วมันเป็นหน้าที่ที่มึงส่งปะ
มึงทำงานมึงอยากได้เงินไม่ใช่หรอมึงก็ไปส่งดิ
ผมมาส่งถึงที่จริงๆจริงๆผมวางข้าวไว้ตรงนี้ก็ยังได้เลยนะนี่ผมเห็นจะมีมารยาทที่จะเอามามอบข้าวให้กับมือพี่นะ
มารยาทอะไรที่แทนที่มึงจะไปส่งนิดเดียวมึงก็ไม่ต้องทนร้อนแล้วมึงไม่ต้องโทษคนอื่น
มึงแม่งทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากไง
เอ้า
เออ
พี
มันถึงได้ต้องมาอยู่จุด
่
ไม่
นี้ไง
ความผิดพลาดมันอยู่ที่พี่ไหม
มึงอย่าเก่งมากไอ้เหี้ยในโทรศัพท์มึงไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย
อ้าวความผิดพลาดมันอยู่ที่พวกพี่ไหม
อ่ะไอ้แล้วกูยอมรับไหมกูก็ยอมรับว่าเอ้ยกู
แล้วไงอะ
อ่ะพี่ยอมรับงั้นพี่ก็ต้องยอมรับด้วยว่าพี่ต้องมาเอาที่ผมเพราะผมมาที่หมุด
ปักหมุดผิด อ่ะแล้วกูมาเอาหรือยังกูมาเอาหรือยัง
แล้ว มาแล้วพี่ทำไมมาบ่นอะไรมาด่าอะไรผมทำไมอ่ะ
มันไอ้ก็ร้อนของกูไงกูก็หิวไง
แล้วมึงจะมาเถียงทำไมอะมึงกวนตีนทำไมอะ
อ่ะแล้วพี่จะมาด่าอะไรผมมีสิทธิ์อะไรด่าอะไรผมอ่ะ
เออ ทำไมกูไม่มีสิทธิ์กูสั่งข้าวไงเนี่ยข้าวเนี่ยข้าวเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูถ่อมาถึงนี่แล้วไอ้สัตว์ร้อนก็ร้อน
อ้าว
ยังไม่จ่ายแม่งหรอก
จ่ายมา
มึงพูดดีๆนะไอ้
จ่าย ไ
มึงเจอ
ไอ้เนี่ยกูคุยดีๆไหมเมื่อกี้มาตอนแรกกูคุยดีๆไหมอ่ะ
แล้วในโทรศัพท์มึงคุยยังไง
อ่ะกูคุยดีไหมล่ะกูเรียกมึงพี่ทุกคำ ปักหมุดผิดเอง
กูก็บอกว่าให้มึงอ่ะไปที่ใน
กวนตีนนี้มึงไม่ต้องเอา
อ่ะกูแ
ซอยหน่อยเดียวหน่อยเดียว
ตังค์นะ
ล้วกูไม่ไปกูผิดไหม
กวนตีนนี้ไม่ต้องเอาตังค์นะกูไม่ให้
อ่ะกูถามมึงเนี่ยมึงปักหมุดผิดกู
เอองั้นก็ไม่ต้องเอาตังค์แม่งหรอก
เอามางั้นมึงก็ไม่ต้องแดก
เอ้ย
มึงอย่ามายุ่งกับผัวกูนะ
มึง
อย่ามาเก่งนะ
ทำงานอย่างนี้มึงอย่าปากดีไอ้
เธอไปช่าง
มา
เธอไป
ถ่าย
ถ่าย
แล้วมึง
อะไรนะ
ต่อยกูปะล่ะ
ไปเธอ
กูไม่เปลืองมือกับมึงหรอก
จอก
อะไรถ่าย
เอาปะล่ะ
ไป ไม่ต้องให้มาเอาตังค์
เอาเหอะ
นี้
เจอสอนอทะเบียนนี้เลย
อะไรล่ะ
แหมมึงแน่จริงดิเอาดิให้แน่จริงกูถ่ายทะเบียนดิเอาดิอ่ะเนี่ย
มึงก็ถ่ายไปดิเรื่องของมึง
เจอกัน
อะไรล่ะ
เก่งจังเก่งจังไอ้ ปักหมุดผิดเอง
ทำไมอ่ะ
ด่าคนอื่น มึงคิดว่า70 บาทนั้นคุ้มกับอนาคตมึงก็
เอาดิ
อย่าปาก
แล้วกัน
เจอกันสอนอไอ้สัส